สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ Call of Duty Mobile ขอเสนอ โหมดใหม่แกะกล่องล่าสุด ผู้เล่นจะถูกแบ่งออกเป็น 2 ทีม คือฝ่ายรุกและฝ่ายรับ เป็นโหมดที่เราต้องเข้าไปยึดหรือรักษาจุด A กับ B ไว้ ตอนนี้ทีมสีน้ำเงินคือฝั่งรับ ส่วนทีมสีแดงคือฝั่งบุก สิ่งที่เราต้องทำคือเฝ้าระวังจุดที่จะโดนยึด ตอนนี้จุด A กำลังโดนบุกรุก เราต้องรีบไปช่วยเพื่อนแล้ว โหมดนี้มันก็คล้ายกับโหมด Domination อยู่ เราต้องกำจัดทีมสีแดงออกไป ตอนนี้ต้องเฝ้าระวังจุด ไม่ เราเสียจุด A ไปแล้ว เราได้มาแล้ว1คะแนน เพียงอีกคะแนนเดียว ทีมเราก็จะชนะแล้ว มา ทีมเราต้องชนะ ปืนที่ผมใช้คือ SVD สไนใหม่มาแรงสุดๆ แถมมีเอฟเฟกต์พิษแมงป่องสุดเท่ เท่จัด ไหน พวกสีแดงมันอยู่ไหน ช่างพวกสีแดงมันเถอะ มาเล่นโหมดใหม่กันเยอะๆนะครับทุกคน รับรองว่าสนุกแน่นอน